พาข้าวพาแลง มื้อนี้อาหารง่ายๆ ป่นปลาข่อนะครับเนาะ โอ้ ดอกแคเฮาทำไมลวกดำแท้ ลวกผักพี่น้อง แจ่วบองก็มี ป่นปลา อันนี้ต้มอึ่งช่างไก่พี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ได้ซ้อนมาเสร็จพี่น้องเบิ่ง ต้มอึ่งเด้อพี่น้อง ช่างไก่เป็นต้มอึ่ง ได้มาจากบ้านพี่น้อง นะ ผมไปป่นปลาลวกผักง่ายๆ นะครับเนาะ ป่นปลาลวกผัก แจ่วบอง ส่ำนี้ก็แล้วละ มื้อแลงเฮา มากินข้าวกันครับผม พาแลงครับผม แซ่บๆ ครับผม พี่น้อง กินได้เวลาข้าวแล้ว ช่างไก่เพิ่นเอาต้มอึ่งมาให้พี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนเปรี้ยวๆ พี่น้องเอ้ย ผู้ละห้าโต โอ้ พี่น้องเอ้ย ว่าสิกินดอก บ่ได้ไต่อยู่บ้านเฮานะครับ วันนี้ช่างไก่เพิ่นสั่งในเว็บเอา โอ้ ซุมื้อนี้แน่นอนเลยพี่น้อง อยากกินอึ่งกินหยังนี่สั่งในเว็บเอาก็ได้เลยซุมื้อนี้ นะพี่น้องนะ กินต้มอึ่งนำกัน กับป่นปลาพี่น้อง นี่ของแซ่บของนัวคือเก่าเฮาล่ะ ป่นปลาลวกผักเขียวๆ อันนี้ดอกแคผมลวกหลายรอบแล้ว ลวกออกซ้ำ แจ่วบองตำบางเบ็นนะครับ แจ่วกินกับ เห็นช่างไก่ว่าต้มอึ่งแล้ว ผมเลยตำแจ่วบองราดไว้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเพิ่มกำลังงานของท่านชาย ทอดดักแด้ แล้วก็
ทอดหนังปลา
ทอดหนังปลา ว่าซั่น ว่ากินกับแจ่วบองกับเขากันเลยพี่น้อง กรอบๆ ก็ กับแจ่วบองเข้ากันเลย ทอดหนังปลา แซ่บ พี่น้อง ลวกผัก ป่นปลา แซ่บๆ นัวๆ ป่นปลา ต้มอึ่งพร้อม บรรยากาศพาแลงง่ายๆ โอเคครับผม แซ่บๆ กันครับ สดเหมือนกันนะ เปรี้ยวๆ เข้ากันแล้วนี่นะพี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง จัดการเรียกช่างไก่เลย ส้มเปรี้ยวได้ใจเลยบาดนี้ ป่นปลากันแซ่บๆ โอเคครับผม แซ่บเหมือนกัน ง่ายๆ อาหารบ้านเฮา พาแลง กันเลยครับเด้อ ใส่ไปแจ่วบอง